สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องของแก้ววาย Channel ช่องที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ให้ความรู้เกี่ยวกับมือถือแอปพลิเคชันและเน็ต VPN รวมถึงเรื่องราวต่างๆที่อยู่ในความน่าสนใจของท่านผู้ชมอัปเดตการรีวิวในวันที่ 30 มีนาคม 2563 สำหรับข่าวตรงนี้นะครับก็คงจะเป็นเรื่องของผู้ที่ลงทะเบียนเสร็จที่ www เราไม่ทิ้งกัน .com นะครับในครั้งที่แล้วนะครับว่าจะมาแจ้งข่าวสารตามข้อมูลอ้างอิงที่อยู่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดของข่าวที่อ้างอิงได้นะครับว่าจะได้รับเงินวันไหนนะครับที่นี่ก็คงจะมีคำตอบให้ท่านชมนะครับโดยเฉพาะท่านที่ได้ลงทะเบียน ผ่าน www ไม่ทิ้งกัน .com นะครับ ซึ่ง ในวันที่ 28 เป็นต้นมาในเวลา 18 นาฬิกานะครับ จนถึง 30 มีนาคมนะครับก็คือเอาง่ายๆว่าถึง วันนี้นั่นเองนะครับ ท่านถ้าหากว่าท่านได้ลงผ่านระบบข้อมูลและ ได้รับการยืนยันติ๊กถูกเรียบร้อยนะครับ ระบบก็จะได้รับข้อมูลลงทะเบียนของท่านไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โปรดรอการแจ้งยืนยันผล ทาง SMS ผ่าน มือถือนะครับและอีเมลนะครับซึ่ง ท่านได้ลงทะเบียนไว้ สามารถตรวจสอบข้อมูล ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะได้รับเงินเมื่อไหร่แต่ว่า วันเวลาที่จะได้รับเงินนั้นนะครับก็จะอยู่ในวันที่ 8 เมษายน 2563 นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบตรงนี้ก็เป็นคำตอบที่นำมา แจ้งให้กับท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามในช่องของ RMC หรือ Ruankaew Mobile Channel นะครับว่า เราจะต้องรอ SMS นะครับถ้าหากว่าเราลงทะเบียน ผ่านตั้งแต่วันที่ 28 นะครับหลังจากที่เราลงทะเบียนผ่านไปอีก ประมาณ 7 วันนะครับ ก็จะได้รับ SMS ว่า ผ่าน จะได้รับเงินในส่วนของ 5,000 บาทที่รัฐบาลช่วยเหลือ หรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คงจะแจ้งให้กับท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามข่าวคราวในช่องของ RMC ได้รับทราบสำหรับผู้ที่ได้ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยที่ www เราไม่ทิ้งกัน .com นะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามในช่องของ RMC หรือ Ruankaew Mobile Channel หวังว่าก็คงจะให้กำลังใจกันต่อไปอย่าลืมกด Subscribe กดแชร์นะครับ ถ้าหากว่าชอบก็กดไลค์ใช่กดแชร์วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ